สวัสดีค่ะ ยีนลีวายเชียงรายนะคะ วันนี้มาเสนองานที่ทุกคนหลายๆคนตามหานะคะ เป็นงานริมแดงนะคะ มาดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าฉ่ำมาก มีตำหนิตามภาพนะคะ เป็นผ้าแตกทรายนะเนื้อผ้าละเอียดนะ มีครับด้านนี้ด้วยนะคะ มาดูกระดุมกัน กระดุมตัวนี้ตอกอยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นของ Mexico นะคะ เป็นงาน WhiteOak นะ เป็นงาน WhiteOak ย้ำหมุดทองเหลืองนะคะพี่ป้ายประเกนอยู่ที่สามสี่นะคะ งานห้าศูนย์หนึ่งนะวัดจริงได้สามสองยาวทั้งตัวสามแปดปลายขาเจ็ดจุดห้านะคะ เป็นงานย้ำแสกดำนะคะ ย้ำแสกดำตรงตรงนี้นะป้ายแคตรงนี้จะขาดไปครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเห็นอยู่เป็น Made in Mexico ป้ายสุดท้ายยังอยู่นะคะ ผลิตสัปดาห์ที่สิบเอ็ด สองพันสิบเจ็ดนะคะ กระดุมตรงนะคะสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ ดูปลายขากัน ปลายขางานริมแดงชัดเจนนะคะ งานริมแดงชัดเจน เดินได้ลูกโซ่ค่ะ ปลายขาเดิมนะนี่ค่ะงานฉ่ำๆมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่งาน บี อี นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่งาน บี อี เป็นเป็นป้ายธรรมดานะคะ เป็นป้ายธรรมดา มีตำหนิอยู่ในส่วนนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ